สวัสดีครับกลับมาสู่การ เที่ยว ที่แม่น้ำสายหนึ่งชื่อแม่น้ำ กูเชียงกูเชียงนะครับที่ เมือง เมืองโบราณชื่อว่าเมือง ฟ่งหวงนะครับเฟ่งหวง เอ่อเมืองฟ่งหวง อายุประมาณ ที่ไกด์เล่าฟังกี่ปีละ เดี๋ยว
คนเรา
ประมาณ เจ็ดร้อยปีหรือ นะครับ ก็เป็นเมืองโบราณสมัย สมัย สมัย สมัยอาณาจักรราช ปีไม่ใช่ ปีอาณาจักร ราชวงศ์ชิง ก็เขาก็ มา มาจากฉาง ฉางซา ไอรถนะครับ นำเที่ยว ครับตอนนี้ก็อยู่นักท่องเที่ยว เป็น ระหว่างทางนะครับเป็นเมืองฉางซา เสร็จแล้วก็ไปทาง ทางด่วนนะครับ ทีนี้ พอกินกินปลาเขาบอกวันนี้ต้องไปเที่ยวตอน กลางวันก็ ค่าเข้าเขาบอก ค่าเข้าธรรมดาสองร้อยบาท แต่ถ้าเกิดเอ้ยไม่ใส่สองร้อยบาทสองร้อยหยวน แต่กลางคืนแปดร้อยหยวนถ้าขึ้นเข้าไปแล้วไปล่องเรือด้วยนะครับ ผมก็ทีมงานก็ สามสิบห้าชีวิตสามสิบเจ็ดชีวิตก็ เข้าไปดูกลางคืน ก็ไปดูโอ้โห มีแม่น้ำอะไรกูหูเชียงเนี่ย ผ่านแล้วก็สองข้างทางก็ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านหนึ่งเป็นเมืองเก่า เป็นเมืองเก่านะครับมันก็ขึ้นหน้าผาไป หน้าผาไป หน้าผาเลย แล้วก็ มันเป็นรถหลังคาสวยหลังคาหลังคาโบราณหลังคาที่กระเบื้องหลังคาวัดอะซ้อนๆกันสีออกเทาๆดำ เทาๆสวย อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเป็น ของแม่น้ำเขาสร้าง เพื่อรองรับกัน แล้วก็ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็มันก็จะรับลูกเพราะนั้น กลางคืนเนี่ยเปิดไฟสองฝั่งสวยโอ้โหตะการตานะครับ จีนก็สักเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีคนไทยคนฝรั่งเล็กน้อยนะครับก็ไปชม แล้วเราก็ซื้อตั๋วเพื่อลงเรือนะครับ เราก็ลงเรือสักสามลำมั้ง ลงเรือแล้วก็ล่องตามลำแม่น้ำ พอ มาณโล โลกว่า โลสองโล คนก็ตื่นตาตื่นใจถ่ายรูปกันระยิบระยับสวยงาม ก็ ถามว่าประทับใจก็ประทับใจนะครับเพราะว่าเป็นด่านแรกที่เราตื่นตาตื่นใจ ที่มานี่จะไม่เห็นจุดอื่นเห็นจุดแรกอันนี้ก็ ของแท้ ก็ให้นึกถึงว่าเราไปที่ ล่องเรือเจ้าพระยา จะเห็นสองฝั่งเจ้าพระยากว้างเนาะอันนี้อันนี้มันแคบ แม่น้ำกว้างประมาณสักเท่าไหร่ สักร้อย สักร้อยเมตรนะครับ เต็มที่ร้อย ร้อยยี่สิบ เป็นสองร้อยเมตร ร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ คนก็เต็มนะ แล้วก็เดินไปเดินมา ครับครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า คนที่นี่เขาสูบบุหรี่นะครับ เขาไม่สนใจใยดีอะไร สูบบุหรี่ไป สิ่งสาธารณะก็ถ่ายสูบตะลุกนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมแมสกันนะ เลยนะครับแต่จะถ่ายรูปก็เอาแมสออกนะครับจะไม่สวยนะครับ มันก็เล่าสู่กันฟังว่า มา ล่อง เรือหรือมาเที่ยวเมืองโบราณ ฟู่เฟิ่งหวงนะครับ ประมาณนี้ สวยครับสวยมีของขายเต็มเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ส่งเสริมให้ เมืองโบราณมีคนอยู่แล้วก็เป็นจุดค้าขาย จุดค้าขาย นะครับ แต่จริงๆถ้าไปหลายคนคนเยอะหลงนะ ทีนี้ตอน ผมก็ โรงแรมผมนี่พักอยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆแล้วก็เดินมา ก็คือชื่อว่า อะไรนะ International อ๋อ ฟ่งหวงภาษาจีนแปลว่าแปลว่าหงส์นะแต่ภาษาไทยแปลว่าหงส์ ส่วนภาษาอังกฤษเรียกฟีนิกซ์ ฟ่งหวง แปลว่าไทยคือหงส์ เพราะฉะนั้น โรงแรมที่ผมพักเป็นชื่อว่า ฟีนิกซ์ International Hotel โรงแรมสวยนะครับถ่ายรูปสวยมากยอมรับเลยเป็นแบบ สไตล์ modern สมัยสไตล์สไตล์จีน สไตล์ modern นะครับ โรงแรมที่แหล่งท่องเที่ยว ถ้ามาพัก บอกว่าไม่ผิดหวังครับยอมรับสวย สะอาดแล้วก็ บางทีอิเล็กทรอนิกส์ ผมเปิดไม่เป็นด้วยครับ แอร์เปิดตรงไหน ห้องน้ำก็มีไฟไฟที่ตูดนะครับ ผม ผมก็งงๆ ตอนเช้านี่แต่ผมชอบตอนเช้า ผมพอฝนตกไปปล่อยผมก็ถือร่มไป แล้วผมก็ไปถ่ายรูปตอนเช้า สวยครับผมชอบแบบธรรมชาติไม่ไม่ปรุงแต่ง บ้าน ถ่ายรูปแม่น้ำแม่น้ำอะไร กูหู อะไรนะ กู หูเจียงกูหูเจียงกูหู ชอบเดินเช้าเดินไปซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋ามาฝากภรรยา เพราะตรงนี้มันเป็นชาติแมวนะครับ เขาบอกเป็นชาติแมว อยู่แถวเชียงรายเชียงใหม่บ้านเรา แม่ฮ่องสอน ครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นความประทับใจ แรก ถ้าไกด์พามาก็มานะครับ แต่ถ้ามีโอกาส ผมถ่ายรูปสวย ชอบกลางวัน ครับประทับใจมาก ครับ ไม่มีไม่มีภาพไปดูไปตามดูในคลิป คลิปที่ผมถ่ายไว้ก็คือ ชั่วโมงเนี่ย ครับโชคดีตั้งใจครับ ที่ ผม เมษายนวันนี้ ผมขี้โม้ให้ฟังครับยี่สิบเก้าเมษายนหกแปดครับ ระหว่างทาง จากเชียงไปช้างสารครับ อยากให้มาไม่เคยมาต้องมา สวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับ